ตุนมากพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยต์ได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ID ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับจะเป็น EP พิเศษนะครับที่ต่อจากโยมิ E2 นะครับผมซึ่งมีน้องขอมาว่าอยากให้ลงบอสแซมให้ดูหน่อยนะครับสำหรับตี้นี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าลองมาแล้วบ้างนะครับ อันนี้บอกเลยว่าลองมาแล้วบ้างบอกตรงว่าเล่นยากโคตรนะครับด้วยความที่มันเป็นบอสห้องล่างด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งแซมเนี่ยมี mechanic ในการหักเลือดทุกครั้งที่ใช้ skill ต่อสู้นะครับเรามาดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไง มันเล่นยากนะครับทุกคน
本質は同じ。
厄介そう。
รอบนี้ buff ไปอยู่ตรงนี้เหรอจริงๆดูดีนะ
ガツンとくるやつか。
研究の価値ある。
เราจะโดนลมเฉือนตลอดครับ เพราะนั้นนี่คือเรื่องปกตินะ
はっ。命の葉、いずれ風に吹き落とされる。
ดึงครับ
あなた、それとも運命の意志か。
かくれんぼし答え
บัฟหน้ากากไว้แล้วกัน
見つけてごらん。
เดี๋ยวแวะจะป่าตัวภาค
すべては消える。涙雨。
กดอันติ ฟาด
降りてあふれる。
830,000หายไป2
ガツンとくるやつか。
หน่วยชั่นเอาไว้ครับ
優雅な身構えですね。
ไม่อยากให้ตัวอื่น ไม่อยากให้เข้าเทิร์นตัวอื่น แต่กลัวว่าเหมยจะตีไม่ตายด้วยนะ ถ้างั้นกดอันติซินวูฟเลย
バトル体験、2倍速ってこの。
ยอมจ่ายไปเลยแล้วกันนะ เผื่อว่าไม่ตาย ถ้าเป็นห้อง2เนี่ยยังไงดอกไม้ก็ขึ้นที่แซมอยู่แล้ว ใช่ขึ้นที่แซมครับ ก็
ガツンとくるやつか。
แปะเพิ่มตรงนี้
遊んでよ。
ดึงขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ถึงจะไม่ได้ลดเดฟก็ไม่เป็นไรนะ
涙
เราต้องเอาบอสลงก่อน1ตัว
降りてあふれる。
เอ้ยเหลือ500,000โอ้โห ตายแล้ว
引導を渡そう。
บอสไม่ตายเฉยเลยว่ะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเข้ามาโดนดอทน่าจะล่วงนะ
生命は呼吸する本質は同じ。
ตรงนี้ตีปกติได้ เปิดฟิลแล้ว ตรงนี้แหละลำบากทุกคน
バトル体験を
เพราะว่า
2 倍速ってこんなもんよ。
ถ้าเราใช้ skill เหมือนกับว่าเราจะดึงอย่างเงี้ย มันจะต้องจ่ายเลือดนะครับ เพราะเนี้ยเรามีเวลาจำกัดมาก
すべて。
ตรงนี้ต้องตีปกติครับ โอ้โห จะล่วงไหม ซีโนวูฟตายนะครับ
かくれんぼし答え
เนี่ย
見つけてごらん。
แม่งไม่ได้เล่นง่ายนะบอกเลย
命の花火いずれ風に吹き落とされる。
優しくするね。動じないで。
น่าจะได้ป่าที่สุดท้ายครับตรงนี้นะ
出発の時間だ。引導を渡そう。涙雨。
แล้วก็ไม่ได้รูทเดฟตั้งไว้ด้วย
降りておくれ。
ไม่พอทุกคน ไม่พอ ไม่พอ
本質は同じ。
厄介そう。ガツンとくるやつでいこう。
はっ。命のいずれ風に吹き落とされる。
遊んでよ。動じないで。かくれんぼし答え見つけてごらん。
涙雨。降りておくれ。
ガツンとくるやつでいこう。バトル体験を改善しないと。ふん、2倍速ってこんなもん。
根は巡る。
へえ、リポガツンとくるやつでいこう。優しくする。頑張って。
涙雨。降りておくれ。
引導を渡そう。
アクション1実行。
ガツンとくるやつでいこう。
8日起爆消滅開始。
楽しいですか？あなた、すべてが消える。
バトル体験を改善。2倍速ってこんなもん。
涙雨。ひっ。降りてあふれる。
ターゲットロック。処刑。
死の感覚だ。
かくれんぼし答え見つけてごらん。
命のいずれ風に吹き落とされる。
遊んでよ。動じないで。
出発の時間だ。引導を渡そう。
失敗。
ก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับการอง MOC ชั้น 12 บอสแซมให้ดู ด้วยความที่เป็นบอสห้องล่างครับ ความโหดเนี่ยมันมากกว่าบอสห้องบนเยอะมาก อีกอย่างหนึ่ง mechanic ของบอสที่อยู่ใน ห้องของแซมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแปะสถานะซะเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดไหลลมเฉือน ไฟเผาอะไรพวกนี้แค่คุณใช้ skill หรือว่าคุณเข้า turn เลือดคุณก็ลดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ตี้ที่ไม่มี sustain เนี่ย มีเวลาจำกัดยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแอดบอกเลยว่า กว่าจะผ่านได้อย่างที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยรีประมาณ 4 ครั้งนะครับรีประมาณ 4 ครั้งคือคุณจะต้องรีบ burst รีบจบให้ได้1 cycle เท่านั้นนะ1 cycle เท่านั้นถ้ามากกว่านั้นแอดว่ามีคนตายบ้างแล้วนะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยแล้วกันนะครับตุ่นมากับพอยต์นะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ ID ลองดูราคาถูกๆนะครับก็ตูมตามช็อปมีนะครับโอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน